สวัสดีครับ AISPLAY ขอนำท่านผู้ชมมาชมการแข่งขันฟุตบอลรีโว่ไทยลีกฤดูกาล 2021-2022 เกมนัดที่ 8 ของฤดูกาลนะครับ คู่ระหว่างเชียงใหม่ยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอกับ PT ประจวบ FC
เดี๋ยวไปดูรายชื่อทีมเจ้าถิ่นอย่างเชียงใหม่ยูไนเต็ดกันก่อนนะครับ เกมนัดนี้มาในระบบ 3-4-3 นะครับ
ส่วน line up ของทีมเยือน PT ประจวบ FC นะครับผู้รักษาประตูเป็นขวัญชัยสุขล้อมครับแนวรับ 3 คนครับประกอบไปด้วยธีรวัฒน์อัครธรรมอัดนานฮาลาฮวัชกัปตันทีมสหรัฐฟองสุวรรณวิงแบ็คฝั่งขวา
ผู้ตัดสินนาทีชูสุวรรณให้สัญญาเริ่มเกมนะครับเป็นเชียงใหม่ยูไนเต็ดในชุดแดงทั้งชุดนะครับได้ออกสตาร์ทเกมก่อนนะครับ ให้ตรงนี้ ไม่คลิกครับแต่ว่าโบลี่ดูความขยันของยานิกโบลี่ครับ โบลี่จ่ายเลาะเส้นมาตรงนี้แล้วกรกฎได้พาสมาตรงนี้มีโอกาสของทวินคืนให้กับเจนนิกบอลลี่โอ้โหซัดลูกนี้ติดเซฟของขวัญชัยสุขล้อมครับ
เป็นจังหวะเซฟสุดยอดของขวัญชัยสุขล้อมครั้งแรกเลยนะครับ หลุดมาทางซ้ายนะครับโดยกรกฎและตบเข้ากลางจังหวะจับบอลของทวินมันพันแข้งพันขาไปนิดนะครับแต่ย้อนมาให้โบลี่ได้ซัดลูกนี้แต่ยังไม่ผ่านมือของขวัญชัยครับ
เหลี่ยมเท้าซ้ายของกรกฎนี่วิธีบอลโค้งเข้าหาประตูได้เปิดมาแล้วโบลี่ได้มองข้ามคานออกไปครับ ธนวิทย์เดี๋ยวไปบอลยาวครับบอลขึ้นขวาตรงนี้ถึงเบลวินเดรูเกี่ยวบอลแรกไม่ดีแต่ว่ายังได้พื้นที่อยู่ตรงนี้ครับ เบลวิน โยกแล้วครับแล้วซ้ายตรงนี้ไม่ตรงกรอบครับเบลวินเดรู
ดูจะบุกได้น้ำได้เนื้อกว่าเยอะเลยนะครับสำหรับชาวบ้านเชียงใหม่ยูไนเต็ดครับ บอลเปลี่ยนแกนขึ้นมาทางขวานะครับเดี๋ยวรู้คล้องจังหวะแรกอาจจะไม่ดีนะครับ แต่ก็เลี้ยงตัดเข้ากลางหาจังหวะยิงได้ครับเล็งที่โคนเสาแรก
ศิริศักดิ์เปิดบอลออกมาขวาตรงนี้แล้วแม่นด้วยครับพักอกให้เลยครับสุรวิทย์มาแล้วครับสุรวิทย์โลกาวิทย์แล้วยานิกบอลลี่ตัดหลังลายมาครับพาบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วบอลลี่ตัดตรงนี้แล้ว เกือบเป็นโอโกเหมือนกันครับโอ้ยังโชคดีที่ บอลไปโดนแล้วกระดอนออกมานะครับ เดลูสั้นๆตรงนี้ธนวิทย์มาถึงทวินครับบอลมาซ้ายครับ ยานิกบอลลี่มาแล้วครับ ยานิกโบลี่สับแล้วครับพยายามที่จะไปแล้วโยกโยกตรงนี้มีโอกาสได้ซัดเต้าหู้ไปตรงกรอบครับถ้าตรงกรอบนี่โอ้โหจัดว่าสวยเลยครับ
สับไปสับมาจนแนวรับของพีทีประจวบได้งงไปหมดแล้วครับแต่ว่าซัดลูกนี้มัน ฉีกเสาแรกมากไปนิดนึงครับลูกยิงของยานิกโบลี่ครับครับดึงจังหวะรอแล้วมีกรกฎวิ่งหลอกนะครับโบลี่เลือกที่จะพาบอลเข้าไปในเขตโทษเองแล้วสับด้วยขวาลูกนี้
ผู้ตัดสินให้สัญญาแล้วด้วยครับอยู่ที่บอลเป็นประสิทธิ์จันทุมเปิดซ้ายโค้งตรงนี้วิลเลมมอต้าได้มงไม่ตรงกรอบครับ
เป็นโอกาสทักทายครั้งแรกเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับพีทีประจวบในเกมนี้ ลูกครอสเข้ามานะครับของประสิทธิ์ครับวิลเลนโมตาถอยมาหม่งอาจจะโดนเหลี่ยมไม่ดีแล้วครับ
ทวินให้บอลออกไปที่เมวินเดลูมาครับเชียงใหม่ยูไนเต็ดเมวิน โยกบอลด่วนกับอนันต์ราวัส เคาะบอลไปขวาให้กับสุวิทย์ลองเปิดมาตรงนี้ โบลี่มงชงลูกนี้ไม่ดีครับ ยังได้อยู่ครับเชียงใหม่อยู่ที่กรกฎ เปิดมาถึงเมวินเดรูไหลบอลคืนให้กับสุรวิทย์ลองซัดดูบอลชัดคานออกหลังไปครับ ไม่รู้เลยครับเชียงใหม่
เป็นจังหวะเข้าทำที่ perfect เลยนะครับเบวิดดูแปะหวังให้กับสุรวิทย์โลกาวิทย์ได้ซัดลูกนี้ บอลไปชนคานนะครับ เหลือจังหวะสุดท้ายเท่านั้นนะครับที่ไม่เป็นใจครับ เหมือนจะไม่โดนปลายมือของขวัญชัยนะครับแต่ว่าบอลชนคานออกหลังไปเองครับ
รณพี เคาะเบาๆให้กับเมวินเดลูหวางดูตรงนี้แล้วโบลี่ <laughs> ได้เช็ดแต่ว่ามันบางเกินไปครับจังหวะนี้ครับแล้วพยายามฟ้องเอาจุดโทษด้วยครับ
เดี๋ยวดูภาพช้านะครับในกรอบเขตโทษ ก็มีเหนียวไว้นิดนึงแต่มันยังไม่ชัดเจนพอที่จะถึงขนาดเป็นจุดโทษนะครับ อ้าวแล้วมีสัญญาณจาก ห้อง VAR แล้วครับ อยู่ที่ดุลพินิจของผู้ตัดสินแล้วครับไม่ว่าอะไรครับปล่อยให้เกมดำเนินต่อ
กรกฎ เปิดมาตรงนี้ขวัญชัยต้องชกครับ บอลมาเข้าทางสุรวิทย์ลองกดขวาอีกครั้งหนึ่งข้ามคานออกไปครับโอ้โหนี่เป็นครั้งที่2แล้วครับที่ได้ส่องไกลครับเอาครับมาดูจังหวะนี้กันครับพีทีประจวบเปิดบอลโค้งมาตรงนี้ได้มงข้ามคานออกไปครับชินวัตร สายของประสิทธิ์ลองปั่นโค้งเข้ามาในกรอบเขตโทษดูชกออกมาครับไพโรจน์เอี่ยมมากแล้วผู้ตัดสินครับป่านวินจบครึ่งเวลาแรกเลยครับเชียงใหม่ยูไนเต็ดเสมอกับพีทีประจวบอยู่0-0นะครับ บอลของเชียงใหม่มา วิรวุฒิวิรวุฒิกายเยมพลาดให้กับยานิกบอลี่ซัดลูกนี้ข้ามคานออกไปเฉยเลยครับ จอนะครับ
ก็จะอัดลูกนี้ให้มันเสียบใต้คานนะครับจังหวะผิดพลาดของวิรุธกาเหยี่ยมนะครับ เนี่ยไปชะงักจังหวะนี้ครับอาจจะผิดจังหวะแล้วโดนโบลี่ขโมยบอลไปครับ ขาอ่อนนิดนึงเกือบจะทำให้ทีมถึงกับเสียประตูเลยนะครับ
สายน่าสนใจเลยนะครับวิถีบอลเนี่ยโค้งเข้าหาประตูได้ครับสายของสารัตปองสุวรรณหยอดเสาแรกได้มองตรงนี้ของโมต้าแล้วซ้ำอีกทีนึงก็เป็น super save ของไพโรจน์เอี่ยมมากเลยครับ
ส่วนโอกาสใกล้เคียงกันได้ประตูของพีทีประจวบนะครับลูกมงของเอกนัทคงเกตครับไป ตรงตัวนะครับ ทางไพโรจน์เอี่ยมมากครับเกือบจะเซฟไม่อยู่นะครับแต่ปฏิกิริยาดีมากครับปัดลูกนี้ทำลายจังหวะไม่ให้พิรวัตรก็ตามเข้าซ้ำนะครับ
ของพีทีประจวบนะครับโดยขวัญชัยสุขล้อมครับ ขวัญชัย ทิ้งบอลยาวๆมาตรงนี้ ติดศิริศักดิ์ไฟดงเลยครับ โมต้าปล่อยให้โมต้าได้เล่นแล้วครับวิเลนโมต้าลองซัดขวาดูโอ้โหไปตรงกรอบครับจังหวะกดของวิเลนโมต้า บอลเปิดมาตรงนี้ของประจวบครับติดโบลี่ ปั๊มกันชิงจังหวะเอ้า มาผู้สินปล่อยให้ได้เล่นต่อนะครับ ดูครับหนักแน่นจริงๆครับประจวบช่วงนี้ มีเล่นโมต้าไหลต่อแล้วตัดเข้าในมาของประสิทธิ์แล้วซ้ายของอนาวินโอ้โหข้ามคานออกไปครับ
ดึงจังหวะรอนะครับแล้วครอสเข้าไปลูกนี้ของธีรายุนะครับเลยมาถึงอนาวินจูจีนซัดลูกนี้ใต้บอลผิดเป้าหมายไปเยอะเลยครับ
เกมจะสวนของเชียงใหม่ฝากไปที่เซคิโอ ผู้สินให้เกมไหลต่อครับบอลมาอยู่ที่อนาวินเปิดมาตรงนี้ 1-0 เลยครับโอ้โหเป็นทางด้านของธนินปอดแก้วนะครับนี่เป็นคู่สำรองที่ประสานงานกันจนทีมพีทีประจวบได้ประตูขึ้นนำนะครับ
จังหวะมันลงล็อกไปหมดเลยนะครับประตูขึ้นนำ 1-0 ของพีทีประจวบครับหมดสิทธิ์เลยครับไพโรจน์เอี่ยมมากครับจะเปิดขึ้นไปนะครับครับฟ้าเปิดสั้นนะครับกลายเป็นบอลตัดของพีทีประจวบครับหลุดมาทางขวาโดยอนาวินจูจีนครับเปิดครอสมาลูกนี้มีฉลับนิดนึงนะครับแต่ว่าธนินครับ ยังตามมาชาร์จลูกนี้บอลเสยใต้คานเข้าไปครับ
สวยจริงๆครับยิงยัดเน้นๆเลยครับ แล้วนาวินเนี่ยเห็นเลยครับ อยู่โมต้าเองก็รู้ว่ามาจากตำแหน่งล้ำหน้าก็วิ่งสวนขึ้นมาเลยนะครับประตูแรกของเขาในซีซั่นนี้เลยครับธนินปอดแก้วครับ 1-0 ครับพีทีประจวบขึ้นนำแล้วครับ
อายุเพิ่งจะ 19 ปีเท่านั้นนะครับ
บอลของประจวบสรัตครับไม่แม่น กับฟ้าชิงยาวๆให้กับจานิกโบลี่เก็บบอลเล่นเองครับจานิกโบลี่ลองซัดลูกนี้ก็หมดมากเกินไปหน่อยเลยครับ รณพี ดึงทางด้านของวิลเลมมอต้าผู้สิไม่ว่าอะไรครับแล้วชิงพื้นที่ตรงนี้มาครับสปีดของวิลเลมมอต้า มาแล้วครับพาบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษโยกตรงนี้แล้วขยับของโมต้าไหลขึ้นกลับมาซัดซ้ายโอ้โหบอลข้ามคานออกไปครับเป็นธนินนะครับ
ลงมาเลยป่วนเกมแล้วก็โชว์ฟอร์มได้ดีเลยนะครับธนินปลอดแก้ว ดึงจังหวะรอจนเพื่อนมาเติมไม่ฝืนเล่นนะครับวิลเลมโมต้าแล้วแปะย้อนหลังมาให้กับธนินครับ ยิงลูกนี้โดนใต้บอลไปครับ
อาจารย์โอลาวัส ขอสั้นๆตรงนี้ครับโมต้า บอลออกมาซ้ายพิรวัตรให้ช่องนี้สวยเลยครับแล้วมาครับประสิทธิ์จันทุมซ้ายของประสิทธิ์ลองซัดดูโอ้โห super save ของไพโรจน์เอี่ยมมากครับ
ยังตอกไม่ได้นะครับหลุดเข้าไปยิงของประสิทธิ์จันทุมนะครับยังติดปลายมือของไพโรจน์เอี่ยมมาก จ่ายช่องนี้มาสวยแล้วนะครับไม่มีใครตัดสินใจยิงเองครับเล็งที่เสาสองครับ ถ้าลงไม่ทันนี้ก็โคนเสาสองนะครับเตรียมใส่สกอร์ได้เลยครับ
บอลสั้นยกมาให้กับอนาวินอยากยกได้ต่อแล้วเข้าซ้ายตรงนี้ซัด ไปติดทศพลนะครับได้แต่มืออีกครั้งหนึ่งครับ
ยกมือขอโทษเพื่อนแต่ว่าจังหวะมันได้ครับขอลองยิงสักหน่อยครับ เล่นชิ่งสั้นๆนะครับแต่ว่าแลบมาลูกนี้ครับโมต้าก็เปิดน้ำหนักดี นี่ครับจังหวะมัน ชั่วโมงนั้นก็ต้องยิงแล้วนะครับ
มุมโดยสราวุธมาสุข เป็นคุณศักดิ์มาสุขนะครับเปิดมาตรงนี้ชกออกมาของขวัญชัยหม่งหนุนเข้าไปของทัพฟ้าชุลมุนอยู่ตรงนี้ครับศาสนพงศ์แล้วได้ยิงยัดของศิริศักดิ์ไฟดงครับออกหลังไปครับ ได้เตะมุมอีกครั้งหนึ่งครับเชียงใหม่ อาจจะมองว่าง่ายไปนิดนึงนะครับก็เลยไม่ได้เป่าให้ครับจังหวะนี้ คุณศักดิ์มาสุขเปิดมาตรงนี้ไม่ผ่านโมต้าแล้วไพโรจน์มงหนุนมา โมต้าเคลียร์ยาวๆครับยาวตรงนี้ ดูครับติดไพโรจน์แล้วโมต้าเล่นเองครับวิลเลียมโมต้าโดนขวางโดนไพโรจน์โอ้โหทำฟาวล์ ไพโรจน์เหยียบมาต้องเบรกครับ เราดูเหมือนว่าผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดจบเกมเลยครับเป็นเชียงใหม่ยูไนเต็ดเปิดบ้านพ่ายกับพีทีประจวบไป0-1นะครับ
ก็อยู่สถิตินะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้3เกมไม่ชนะใครสำหรับพีทีประจวบนะครับบุกมาเก็บ3แต้มจากบ้านของเชียงใหม่ยูไนเต็ดครับ